สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เมนูนำเสนอป่นปลาเด้อค่ะ ป่นปลาแซบๆเนาะค่ะเนาะ ป่นปลาแข็งๆ แข็งส่ำใดก็เบิ่งเอาค่ะ แข็งคักอีหลี แล้วก็สิมีไข่เจียวเนาะค่ะเนาะ ไข่เจียวก็แซ่บคือกันค่ะ ใส่ผงนัวหลายๆผงดีจักหน่อย รสดีจักหน่อย รสนัวกับผง อั่น รสดีนี่ล่ะค่ะ แซ่บคัก ป่นปลานัวๆค่ะ ข้าวก็ร้อนร้อน ข้าวก็หุงมาใหม่ใหม่ค่ะ ร้อนอีหลี ควันห่วยห่วย กินบ่ทันใจเลยค่ะ มันร้อน <laughs> คำตาสวดค่ะ แซ่บคักอีหลี บักพริกเม็ดเหลืออยู่หน่วยหนึ่ง โมมเข้าไป โอ้ย เผ็ดออกดังเลยค่ะพี่น้อง เมื่อยๆมาได้กินจั่งซี้นี่มีแรงมีแรง เลิกงานมาเมื่อยๆเด้อจ้ะ เลิกงานหว่างบ่ายสอง บ่ายสองเกือบบ่ายสามนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดโอเลื่อนเวลา อ่า ล่วงเวลาหน่อยหนึ่ง หิวข้าวมื้อนี้กินแต่ขนมปังเบิดมื้อค่ะ เลิกงานมาก็สั่นใส่ข้าวโลด แซ่บคักอีหลีมาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องมากินนำกัน บ่ได้กินโดนแล้วค่ะป่นปลาทรงแซ่บอยู่ แต่ว่ากินยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะค่ะ ป่นปลากับไข่เจียวเนาะ ทอดไข่กับป่นปลา กินยามใดก็แซ่บของคู่กันพู้น ตักบักพริกใส่ อั่น ผักห่อกินปั่นเมี่ยงพู้นเด้อพี่น้อง แซ่บคักอีหลีมันบ่เผ็ดเนาะ เพราะว่าพักหลังนี่กินเผ็ดบ่ค่อยได้เนาะ เผ็ดอยู่ค่ะ แต่ว่าเผ็ดบ่หลาย ตักกินเล่นก็ได้แจ่วอันนี้แซ่บ เฮ็ดบ่เผ็ด แจ่วบักพริกดิบนัวนัวแข็งแข็ง ใส่น้ำปลาแดกนัวนัว อู้ย แซ่บอีหลีหอมหวนหวน ผัวฝรั่งข้อยเข้าบ้านเกือบเป็นลมตายมันเหม็นปลาแดก <laughs> อันนี้ก็ช่วยบ่ได้เด้อค่ะเนาะ มีเมียคนไทยก็ต้องเฮ็ดใจจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็ล้างก็คว่ำก็ล้างให้ความสะอาดในครัวแล้วย้านผัวฝรั่งข้อยไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเลาก็สิเหม็นเลาก็สิ ก็ย้านเลาเหม็นเลาหยังก็ล้างเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ จั่งมานั่งกินน่ะเนาะ ห่าลางเที่ยคิดเหลือโตนอยู่ดอก <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะมันหิวเนาะ อืม แซ่บคักอีหลีพี่น้องเอ้ย กินไปก็เทิงหัวสั่นหัวคลอนไป มันก็แซ่บเนาะจักสิว่าจั่งใด พู้นน่ะ นัวคักอีหลี แข็งคักอีหลี ป่นบักพริกดิบใส่เนื้อปลาขอนแคน โอ้ย มันเป็นอิหยังที่มีแรงขนาดได้กินจั่งซี้ หอมน้ำปลาแดกฮวนฮวน คำตาสวดล่ะพี่น้อง แซ่บหลาย พากันได้หยังกินข้าวน้อจ้ามื้อนี้ คิดเมนูบ่ออกก็ป่นปลาเด้อจ้า แซ่บคักอีหลี เทื่อแรกก็ว่าสิป่นปลาดุกหั้นล่ะ บัดนี้มันคือสิได้ท่าโดนโพด ปลาดุกมันอยู่ในช่องแข็งเนาะ หั้นล่ะ เอาบรรยากาศกินข้าวมาฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า จั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ